ก็ญัตติมันมีญัตติเดียว
เพราะฉะนั้นคือจะหยิบยกประเด็นไหนขึ้นมาก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
มันเป็น มันไม่ใช่เรื่องไม่ไว้วางใจนะมันเป็นเรื่องของ รัฐบาล เสนอเพื่อ ฟังความคิดเห็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็วุฒิสภา ตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้เพราะนั้นก็เขาจะให้ความเห็น เรื่องอะไรก่อนก็ทำได้ครับ
การอภิปรายนี่เรามีการกำหนดขอบเขตในการอภิปรายยังไงไหมคะของสมาชิกอะค่ะ
เป็นไปตามข้อบังคับครับ
ท่านค่ะทีนี้
อ่า
ครับ
มีเรื่องของขบวนเสด็จด้วยค่ะ
คือ
จะสามารถนำมาอภิปรายมากน้อยแค่ไหนคะ
อยู่ในนั้น อยู่ในนั้นนะครับ
คือ
ประเด็นเนี่ยเป็นเรื่อง ประเด็นเป็นเรื่องที่รัฐบาลเสนอนะครับเพราะฉะนั้นเขาอยู่ในประเด็นเหล่านี้ครับ
คือประเด็นถ้าเกิดว่าเกี่ยวข้องกับสถาบันนี่คือเราจำเป็นต้องให้ประชุมลับไหมหรือว่าจะยังไง
ยังไม่มีฮะ
อืม
สสมีความกังวลว่าการอภิปรายครั้งนี้ถ้าเกิดว่ามีการพูดอะไรไปบางทีอาจจะเข้าข่ายว่าขัดข้อบังคับการประชุมตรงนี้ค่ะ
ข้อบังคับมันมีอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แล้วทุกคนก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามข้อบังคับ
อืม
เราไปอ่านข้อบังคับเราก็จะเห็นว่าข้อบังคับนี่ก็เขียนไว้ โดยกว้างๆในบางเรื่องนะฮะ
ท่านชวนคะเรื่องของการรักษาความปลอดภัยในสองวันนี้มีวางยังไงบ้างคะเพื่อไม่ให้เกิดซ้ำรอยเหมือนการปิดล้อม
อืมก็ผมเพิ่งขึ้นมาเมื่อคืนนะครับผมไปต่างจังหวัดหลายวัน มีงานอยู่แต่ว่าได้ เลขาธิการได้แจ้งไป ว่าทางฝ่าย สมาชิกบางฝ่ายเช่นวุฒิสมาชิกเนี่ยท่านกังวลห่วงเรื่องความปลอดภัย เรื่องที่จะมีการคุกคามด้วยวิธีต่างๆก็จะนำได้แจ้งไปให้ผมทราบเมื่อวานซืนว่าจะมีการนำตำรวจมาสิบสามกองร้อย เท่าที่ทราบมา ก็เลยบอกว่า ได้พูดไว้แล้วในวันประชุมร่วม ว่าจะไม่ ไม่ประมาท เตรียมตัวไว้ ในระดับหนึ่งฮะแต่ว่าไม่ถึงขั้นที่จะนำเจ้าหน้าที่มาอยู่ในนี้ครับ ครับ
คือ
อัน
ก็
ถ้าเกิดว่า
นี้เป็นการ
ข้อได้
มี
ร้องขอของสวเองเลยใช่ไหมคะไม่ได้เกี่ยวกับสภาใช่ไหมคะ
เป็นเป็นที่จริงเขาห่วงไม่ไม่เป็นเรื่องของสว
อืม
แต่ว่าเป็นความห่วงตั้งแต่วันแรกที่มีการประชุมร่วมนะครับ
อืม
ได้เสนอตอนนั้นแล้วว่าเขาเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยทางไปทางเข้าอะไรเลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปกังวลมากไป เขาก็บอกว่ามีผู้สูงอายุผมบอกผมก็ผู้สูงอายุ นั้นขอปฏิบัติไปตามปกตินะครับแต่ว่าไม่ประมาทว่าสถานการณ์อาจจะต่างไปจากแต่ละวันได้บ้างแต่ว่าหน้าที่ประชุมสภาก็ต้องทำอยู่ ทุกสัปดาห์อยู่แล้ว เพราะนั้นก็ให้ปฏิบัติไปตามปกติครับ
แสดงว่า แสดงว่าทั้งสิบสามกองร้อยนั่นคือระงับไว้ก่อน
เดิมเลขาธิการแจ้งผมไปว่าจะมีการเตรียมเจ้าหน้าที่มา
ค่ะ อืม
เขาเลยบอกว่าอย่าอย่าไปถึงขั้นนั้นเลยเอาว่าเราไม่ประมาทก็แล้วกันแต่ว่าไม่จำเป็นเพราะเชื่อว่าผู้ชุมนุมเนี่ย ถ้าจะมีใครละเมิดอะไรบ้างก็เป็นเรื่องผู้นั้นนะครับก็มีกฎหมายบ้านเมืองอยู่แล้วครับ
ถ้าทั้งถ้าทั้งสองกลุ่มมาเผชิญหน้ากันจนเกิดการปะทะกันนี้ในสภานี้เรา
ไอ้นี่เราเราหวังว่าไม่มีการเผชิญหน้าครับหวังว่า
ในในสภาถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์นี้ในสภาจะมีการหยุดชะงักหรือว่าจะอะไรยังไงไหมคะ
ยังไม่เกิด ครับ ครับ
เริ่มต้นของการ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ